สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม ช่วงนี้ก็อาจจะ ยุ่งนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการทำคลิปทุเรียน ก็อาจจะ ได้ลงคลิปน้อยหน่อยนึงนะครับเพราะว่า ต้องเตรียมงาน ทำบุญกฐิน อุทิศส่วนกุศล ให้กับคุณพ่อนะครับ กำลังเตรียมงานครับ ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ งานวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอีกวันสองวัน ตอนนี้ก็เตรียมงานได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ครับ ทำบุญกฐินนะครับ เพื่ออุทิศกุศล ให้กับคุณพ่อนะครับ เพื่อนๆนะครับที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็สามารถมา ร่วม ทำบุญ กฐินได้นะครับ อยู่ ที่ หลังมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ครับ เดินชมบรรยากาศ กองกฐิน ก็จะมีรถเสียงดังหน่อยนึงนะครับ อันนี้ก็ กำลังประดับผ้านะครับ ประดับผ้า ทำเนี่ยครับ ผูกผ้าเนาะ ครับ เดินดูฝั่งนี้นะครับ กำลังเตรียมมัด พวงมาลัย นะครับ นี่ครับ ก็ <laughs> ทำหลายอย่างนะครับ อีกไม่นานนะครับก็จะเสร็จ คืนนี้ก็คงจะดึกนะครับ ดึกนิดนึง นี่ครับ จะเตรียมสิ่งของ ทำบุญนะครับ อุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อ ทำบุญกฐินครับ รอบนี้ก็เป็นรอบที่สามนะครับ ที่ทำกฐิน ประมาณนี้ครับผมเนี่ย ดูบรรยากาศ ที่หน้างานนะครับตอนนี้ คลิปนี้ก็สั้นๆครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชม ก็ขออนุโมทนากฐินนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ